สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
ระหว่างที่อาร์ตเช็คเสียงขออนุญาต บรรยายสรรพคุณของรถคันนี้หน่อย
อ่ะเอาอย่าเพิ่งบรรยาย ถูกกว่าป้ายแดง 400,000
ถูก
สีเดิมทุกชิ้น
ต้อง
สีเทาตัวฮิตที่สุด
ถูกต้อง
และที่สำคัญนะ V6 ออปชั่นเต็มไม่มีตัดทอนแบบดีเซล
คุณสามารถเป็นเจ้าของรถ 397 แรงม้า สไตล์น้องๆซุปเปอร์คาร์ได้ในราคาเพียง 1,529,000 บาท คันนี้อย่างที่อาร์ตบอกประหยัดจากป้ายแดงไป 400,000 กว่าบาท ของแต่งเนี่ยเขาใส่คันเร่งไฟฟ้ามาผมว่าไม่ต่ำกว่า 35,000 บาท
ครับ
ปี 2022 16,000 กิโล
ต้อง ครับ ครับ
สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน
ไม่ได้พูดกันว่าเอ้ยสีเดิมแต่ไม่ตรวจนะสีเดิมนี่ต้องตรวจเป็นต้องมีข้อมูลต้องมีวิทยาศาสตร์นะ
ถูกต้อง
ไม่เอาไสยศาสตร์มาบอกนะ
ยืนยันได้ไม่ใช่ว่าอุปโลกขึ้นมาว่าสีเดิมทุกอย่างของผมการันตีอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาไป
ดูที่ฝาดูที่ฝา
เดี๋ยวดูก่อนคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
เอาว่ามีอะไรบ้าง
คันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าศูนย์ทุกระยะ
ใช่ครับ
มีประวัติการผ่อนดีลูกค้าจ่ายเงินดาว 160,000 บาท
ที่
169,000 บาท
170,000
970,000
ที่ต้องถอดเลขทะเบียนเนี่ยเพราะเขาเป็นป้ายกราฟิกบ้านนี้เลขนี้ทั้งบ้านแล้วเขาก็ไม่อยากให้รู้ว่ารถเขาเปลี่ยนรถบ่อย
คันนี้ซื้อมาจอด
ซื้อมาจอดจริงๆครับ
เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ใช้เงินดาว 170,000 บาทประกันภัยประเภทหนึ่งแล้วผมออกให้
ใช่ครับ
ส่งฟรีถึงหน้าบ้านถ้าไปส่งแล้วไม่สวยไม่ต้องรับรถ
จะ300โล500โล800โล1,000โลฟรีหมดอ้าวไล่ของแถมหน่อยดีป่ะ
คันนี้มี warranty ศูนย์5 ปีหรือ 150,000 กิโล
มีปัญหาก็ซ่อมฟรี service ฟรี
หรือถ้าจะซื้อเงินสดกำตังมา1,529,000ผมโอนให้ฟรี
โอนมาจ่ายให้ผม 30,000 บาทรับที่เหลือหน้าบ้าน
ฟรีค่าจัดค่าโอน10,000 กว่าบาท
ครับ ประมาณ10,000ฟรี
บริการฉุกเฉิน1 ปีทั่วไทย1 ปีทั่วประเทศ
เป็น call center 24 ชั่วโมง
คันนี้ยังอยู่ warranty ศูนย์อีก8โอ้ยอีกแสนกว่ากิโล
ยาวๆ
นะครับ ผมเติมน้ำมันเบนซินให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมไปส่งพี่ณรงค์เวช ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรี
ซื้อเป็นคันที่3
ซื้อเงินสดแบบไม่ต้องดูรถ
ซื้อเป็นคันที่3ของบ้านภายใน2 ปีซื้อเงินสดและไม่ต้องดูรถให้โอ๊ตอาร์ตไปส่งเลย
ถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ 397 แรงม้าคันนี้โทรหาโอ๊ตครับ 094-999-1941
094-9994919 ครับ
และที่สำคัญครับโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาท
ไปดูดีฝ่าถูกกว่าป้ายแดง 400,000 ที่สุดของรถกระบะ ไม่มีท็อปเป็นแบบนี้แล้วไม่มีรถกระบะที่ขายอยู่ในโชว์รูมบ้านเราที่397แรงม้าแล้วไม่มี4ฮิตได้ออปชั่นเต็มทั้งท่อทั้งเบาะทั้งเครื่องเสียงทั้งช่วงล่างไม่มีท็อปไปกว่านี้ถ้าพี่จะซื้อดีเซลตัวนี้นะผมบอกเลยเขาถอนออปชั่นมามันป้ายแดงมันเหลือ1.7 ล้านกว่าแต่สมรรถนะมันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ท่อแบบนี้มันไม่ได้ซื้อเครื่องเสียงแบบนี้มันไม่ได้โช้คแบบนี้อ้าวไล่ดีฝ่า 17,000 โลสีเดิมตัวถังเดิมทุกชิ้นหน้าไฟหน้าสวยทั้งหมดเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้พี่โอ๊ต
คือคันนี้พอมันเป็นออปชั่นเต็มไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า
ตรวจสีดีกว่า
Performance LED ก็จะเหมือนกันตัวนี้คือ เอ้ย นี่ 397 แรงม้าจากโรงงาน
รถ 1.5 ล้านที่ทำได้นะแบบนี้นะ
ราคาเพียง 1,529,000 บาทถ้าคุณซื้อธรรมทนะ คุณซื้อคันนี้ถ้าคุณมีเงินเติมน้ำมันในกระเป๋าคุณซื้อคันนี้
แต่ถ้าคุณเอาประหยัดถ้าคุยโทรมาคุยแล้วเอาว่ามันประหยัดไหมไม่เอาประหยัด
ถ้าคุณ มันไม่ประหยัดมัน8 กิโลลิตร
มัน 8 กิโลลิตรอยู่แล้วมัน
มัน 8 กิโลลิตรแต่ถ้าคุณซื้อเอาไว้ขับสัต
สนุกสนุก
weekend สนุกสนุกแบบรถคันที่ 3คันที่2ของบ้านเนี่ย
แล้วต้องกา รภาพลักษณ์แบบกระบะสายถึงสายสุดแล้วกันสายสุดผมก็คุยแล้วกระบะสายสุด
ถูกต้อง
มา ฝากระโปรงไม่โอ้ย ผมขายนะ ไม่ใช่ว่าผมมารีวิวหรือมา present Ford Raptor คันนี้เป็นคันแรกนะต้องบอกว่าไม่ตื่นเต้นแล้วนะชั่วโมงนี้ผมว่าผมน่าจะขายวันนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งโหล
ถูกต้อง
นะ เทา ดำ
ส้ม
ส้มขาวเคยขายว่าขาวไม่เคย
ไม่มีขาวยังไม่เคยซื้อ
ไม่มีนะ ผมขายบ่อยเลยนะทั้งเบนซินเนี่ยขายไปประมาณสักครึ่งโหล
เรายังไม่เคยซื้อ 5 คัน6คัน
แล้วก็ดีเซลเนี่ยจะขายไปสัก2 คัน
ถูกต้อง
ขายไปละฝากระโปรงไม่เคยมีแกะถอด แก้มขวาไม่เคยมีแกะถอดสบายใจได้สวยแน่นอนผมบอกนะ
แก้มซ้ายไม่เคยมีแกะ
รถเปลี่ยนฝารถเปลี่ยนแก้มรถเปลี่ยนคานนะคันนี้นะผมรับซื้อคือ1,529,000ค่าเสียเวลา 100,000
ถูกต้อง แต่เดี๋ยวผมตรวจสีให้ดูคันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานไม่เคยทำสีก็แสดงว่าอะไรสีเดิมแน่นอนไม่มีอุบัติเหตุหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมด นี่เดี๋ยวตรวจไปพร้อมๆกันเลยอ่ะเอาฝากระโปรงลงให้ที
ช่วยต้องช่วย กดหน่อย
1,529,000 บาทออปชั่นดีๆแป๊บนึงครับ
ครับผ่อน ใช้เงินประมาณ 170,000 บาทแล้วก็ ผ่อนประมาณ 22,000 บาทนอกนั้นฟรีทุกอย่างลูกค้าจ่ายเงินดาวอย่างเดียว
ผมเคยขายทั้งดีเซลและเบนซิน ผมตอบเลยนะว่าถ้าคนซื้อสมรรถนะนะยังไงเบนซินจบสุด
ก็มีทั้งท่อทั้งช่วงล่างทั้งเครื่องเสียง
ถูก
มันต่างกัน
ท่ออย่างเดียวก็ท่อถ้าเป็นเบนซินจะปรับเสียงได้สี่ระดับ
และท่อนะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่ปลายไม่ใช่
มาทั้งเส้นเลย
มาทั้งเส้นแล้วมีระบบวาล์วระบบเสียงจะบาจะ ครบเดี๋ยวไปลองอ่ะ
และเครื่องเสียงก็จะเป็นคนละยี่ห้ออันนี้
B&Q
จะเป็น B&Q
ดีกว่า
แล้วก็เป็นช่วงล่างจะเป็นโช้คไฟฟ้า
โช้คไฟฟ้าแน่นอนนุ่มดีฝ่ะอ่ะไปดูต่อดีฝ่ะสีเดิมฝากระโปรง
เดี๋ยวตัวสีก่อน
ครับ
97.3 คือเวลาตรวจสีตรวจทั้งคันแล้วดูให้มันใกล้เคียงกัน 96.2 ท่านจะได้สบายใจฝากระโปรงหน้าไม่มีริ้วรอยกันชนหน้าไม่มีริ้วรอยคันนี้ผมจดเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครใหม่ให้นะครับอาต่อมาดูแก้มกว่าโอ้โห
อ่ะ โอ้ยไล่เลยดีฝ่าไล่เลยดีฝ่าเดี๋ยวขอไล่ก่อน
อ่ะ
มันมาแล้วแก้มซ้ายประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายสะโพกหลังซ้ายเดิมหมด
ถูกต้อง
เดิมหมด
ไม่มีริ้วรอยบันไดข้างแข็งแรงตามสไตล์ฟอร์ดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือขึ้นไปยืนผมว่า3คนได้สบายสบาย
สบายนะ
อ่ะตรวจหลังคาหน่อยไหนๆปีนมาแล้ว
โอ้โหรถนี่ไม่เคยตรวจหลังคาเลยนะ
96.2
ครับ
เดี๋ยวผมตรวจสีก่อนแล้วค่อยไปดูออปชั่นภายในกัน 95.4
ครับ
87.0 บางเจี๊ยบว่าสีเทาสวยปะ เราไม่เคยขายสีเทาเลยนะเบนซินอ่ะ
เฮ้ยต้องมีดิ
86.3 เคยดำแต่กับส้ม
อ๋อถ้าเป็นสีเทาจะเป็นดีเซล
94.9 แก้มซ้ายฝากระโปรงเอ้ยแก้มซ้ายประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายสะโพกหลังซ้าย
ไม่มีรอย ล้อแม็กไม่มีรอยนะทั้งหน้าทั้งหลังสบายใจได้ยางดอกหนาหนา
สีเดิมทุกชิ้น
BF แม่งพูดอยู่แล้วว่าสายทน
BF Goodrich ที่ให้มาเนี่ยถ้ายางรุ่นนี้นะวิ่งได้ 80,000 กิโล
โคตรทน
คันนี้วิ่งไป 16,000 กิโลสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยนะในตลาดหาน้อยมากบางคันตั้งราคาถูก วิ่ง 7-8 หมื่นโลแล้วผมบอกนะรถแบบนี้นะ Ford Raptor เบนซินเนี่ยไม่มีใครขับช้า
แน่นอน
ผมพูดเลยไม่มีใครขับช้าเพราะฉะนั้นวิ่งรถยิ่งวิ่งเยอะเครื่องยนต์ก็ใช้งานเยอะคันนี้วิ่ง 16,000 กิโลบ้านเขามีรถประมาณ 8 คัน ขับเร็วแหละคืออย่างที่ผมบอกแต่ว่ารถมันใช้น้อย 16,000 กิโล
เขาเอาไว้ตอบสนองความสนุกต้องมี
ตอบทุกอย่าง
แผงข้างนี่โอ้โหแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมดนะครับไม่มีแตกหักตามสไตล์รถ 16,000 โลรถสวย
โอ้โห
เบาฟุ้งเบาฟุ้ง
โอ้โหดูฟิล์มดิ
เบาฟุ้งตัวท็อป
ฟิล์มเบาฟุ้งคันนี้ต้องมี 25,000 เป็นอย่างน้อย
แล้วดูแผงเบาะแผงมันเนียนนะดูดิ
อาคันทาร่าตัดกับหนัง
อาคารทาร่าหนังและรูลาย
ดูมือเปิดนี่มือเปิดของฟอร์ดอย่างนี้นี่ นี่นะเห็นไหมมือเปิดก็จะเป็นแบบนี้นะสวยงามแน่นอนอ้าวเพราะ
เครื่องเสียง B&Q นี่เครื่องเสียง B&Q เครื่องเสียง B&Q อย่างที่บอกลงลายลักษณ์เลยว่าเป็นเบนซิน สบายใจเกียร์ขับ4พวกนี้แม่งไม่ต้องดูออปชั่นแล้วดูแม่งตรงนี้ที่ฝ่าว่า Raptor คาดส้มเบาะ Alcantara หนังดำเดินด้ายแดงเบาะไฟฟ้าลงโลโก้เลยว่า Ford Performance สังเกตแล้วกันเอารายละเอียด 2-3 ไคลแม็กของผมพอก่อนเลยแล้วออปชั่นอะผมว่าลูกค้ารู้พื้นฐานอยู่แล้วว่ามันคือที่สุดมันคือรถล้านใหม่รถใหม่ล้านเก้ากว่า 1สีเทาแลมโบสีฮิต 2 16,000 โล
ถูก
วิ่งน้อย 3สีเดิมทุกชิ้นไม่ต้องกลัวทุกคอรหาว่ารถมีชนไหมมีนู่นนี่นั่นไหมวิ่งเยอะนู่นนี่นั่นไหมไม่เอา
อ่ะ เฮ้ยคันนี้พี่โอ๊ตว่าเขาทำมาแล้วว่ะ
จบเลย ดูต่อ
เฮ้ยที่อาร์ตว่ามันเองมากกว่าปกติป่ะ
มันแอนออก
เนี่ยพี่โอ๊ตว่าเขาทำมา
มันมาแต่งได้มันน่าจะเป็นชุดคิดมันเป็นชุดคิดนะ
แต่ง เดี๋ยวลองนั่งดูแป๊บนึงขออนุญาตนั่ง ชัวร์
เพราะว่าจริงสมัยก่อนเบาะตัวนี้จะชันตัวนี้จะชันตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วตัวนี้ขยับออกมา
จะชัน นี่เขาขยับตัวนี้ออก
ไม่ใช้งานจริง ขยับตัวล่าง
เขาขยับตัวล่างออกให้เบาะมันเอนคันนี้ผมเคยทำในกลุ่มนะลองเช็คดูผมไม่ได้มั่วซั่วนะ Ford Raptor เนี่ยมันขยับเบาะด้านล่างมาให้ปกติมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะชัน
มันจะเป็นอย่างนี้เขาก็ดึงอันนี้เดินมาหน่อยให้เองนี่อัน 20,000 กว่าบาทนะ
ชุดนี้ใช่ป่ะ
อันนี้นั่งได้เลยอันลองนั่งดูดิอัด feel มันรู้เลยว่ามันนั่งสบายกว่าปกติ
จริง
เพราะว่าปกติมันจะชันกว่านี้
จริงจริงจริง
นะครับอันนี้ทำมาเรียบร้อย
แต่ชันนะเหลือนะ
เหลือ
เหลือห้องโดยสารโอ่งโถงโล่งสบายแบบนี้สบายใจ
อ่ะพี่ดูดิ1,529,000
ทั้งหมด
บาทสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน มีกล่องคันเร่งไฟฟ้า 30,000 บาทปรับแต่งเบาะแถว2ให้เอนให้สบาย 20,000 กว่าบาทคันนี้
ตีมา
สีเดิมทุกชิ้นนะครับเครื่องยนต์ V6 3,397 แรงม้าท่านเตรียมเงินไว้
มีฝากระโปรงแล้วคิวรีดน้ำ4 อัน แล้วก็ไปเสร็จ 15,000
170,000 บาทท่านได้ขับ Ford Raptor ผ่อนเดือนละ 22,000 กว่าบาท
ครับ
ใส่หูลากมาให้เรียบร้อยโอ้โห
ใส่หูล่างมาเลยหูล่างก็เสียตังค์นะ20,000นะ
หูลากเรือแต่งมาให้เรียบร้อย
20,000 กว่าบาทนะฝาท้ายพดวัดฝาท้ายหน่อยว่าฝาท้ายเดิมขนาดไหน ครับ
93.9 คันนี้บอกเลยแม่งโดน
เดิมหมด
95.2 ฝาท้าย
พี่ตีครับ
เดิมๆนะครับนี่
พอกำลังไปครับเดี๋ยวให้พี่เขาไปถ่ายให้ครับครับสวัสดีครับ
ดู เนียนกริปนะครับไม่เคยทุบอยู่แล้วไม่ทุบอยู่แล้ว
ไม่ทุกมัน คือ รถเกรดเอาแบบนี้รถเกรดระดับละ
นี่ไฟดูไฟ
รถเกรดระดับ1.9 ล้านไม่ทุกแน่นอนเอาไว้ขี่โชว์ขี่ทรงอย่างเดียว ขี่ทำทรงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำทรงเพราะพรุ่งนี้นะสายรับมงรับเหมาไม่มีเอาของมาขึ้นตรงนี้ขึ้นรถลูกน้อง
ถูกต้อง ไม่มีเอา มีรถลูกน้อง
อันนี้ขับไปดูแล้วก็มองมองมองแล้วก็เดินกลับ
แล้วก็กลับแล้วก็ชี้หน่อยเอ้ยอย่างนั้นทำงี้เร็วๆหน่อยนะ
แล้วก็เอาไปแป๊ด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 ออกไปแค่นี้ไม่มีอะไรคุมเขาเรียกว่าคุมทรง
397 แรงม้า V6 3,000 ตอนนี้เครื่องยนต์เบนซิน รถป้ายแดงไม่มีขายแล้ว
ไม่มีไปซื้อดีเซลโดนถอดออปชั่น
และที่สำคัญแม่งขับไม่
1 ล้านป้ายแดง1,900,000
ดี
กว่าวันนี้เหลือ1.5 ล้านกว่าหายไป400,000สีเดิมทุกชิ้น สีฮิต
และที่สำคัญคือ
วิ่งน้อย
16,000 กิโลจะไปหาที่ไหน
เอ
พอรถแบบนี้ ทีมงานอย่างนี้ผมจะพูดให้ฟังเหมือนรถซุปเปอร์คาร์
อ
feel เหมือนรถซุปเปอร์คาร์คืออะไรรถซุปเปอร์คาร์นะรถปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะ
เรา
เลขไมล์ 70,000 โลกับเลขไมล์ 10,000 กิโลเนี่ยราคาแม่งคนละคุยเลยนะ
ไม่ต้อง
ราคานี่ต่างกันเยอะมากเลยนะ
ไม่ใช่ราคาไม่ต้องคุยหรอกคุยราคาแม่งไม่ต้องคุยแล้ว คือน้อยกับอย่างเงี้ยน้อยวิ่งน้อยราคานี้ วิ่งเยอะแม่งราคานี้
เพราะอะไรรถแบบเนี้ยมันเป็นรถที่คนซื้อไว้ใช้ประดับบารมีหรือซื้อใช้งานคุณซื้อใช้งาน เนี่ย คุณซื้อใช้งานคุณต้องเริ่มจากรถไมล์น้อยเพราะอะไรคุณไปใช้ไมล์พอมันจะยังน้อยอยู่พอมันเริ่มใช้มันก็ไม่เป็นไรอยากเบื่ออยากขายแต่ถ้าคุณไปซื้อไมล์เยอะ
ถูก ใช่
ยังไม่ทันใช้เลยแม่งเยอะแล้ว ก็แล้วแต่
งี้อย่างที่บอกอะเริ่มต้นไม่น้อยจะใช้มากหรือใช้น้อยพื้นฐานมันก็น้อยไว้ก่อน
ถูกต้อง
แล้วไม่เยอะมันไม่มีตรรกะไหนให้คิดอยู่แล้วว่ารถไม่เยอะแม่งดีเยี่ยม
ไม่มี
ให้5 ดาวเพราะผ่านการทดสอบมาแล้วอย่างดีเป็นไปไม่ได้
มันเป็นแบบไม่ได้ใช้งานเยอะก็สึกหรอเลอะเยอะเอาง่าย
หมดสภาพ
แล้วตรวจสีก่อน 97.1 โหคันนี้แม่งเนียนว่ะ
บางๆเลยผมบอกเลย
ก็ได้เคลือบแก้วแหลมเลยนะ
จัดเลย
คันนี้นะถ้าลูกค้าซื้อแล้วผมเคลือบแก้วให้ผมไม่อยากอะไรเลยผมแค่อยากไปเคลือบแก้วแล้วถ่ายรูปสวยๆผมชอบ
แล้วสองลูกนะ อยากเคลือบแก้วให้อยากเอาไปส่งแล้วภาวนาฝนจะตก แหม
ลูกค้าซื้อรถเยอะ ช่วยสนับสนุนโอ๊ตอาร์ตเยอะเดี๋ยวผมซื้อรถสไลด์แบบเป็นกล่องให้เลย เวลาไปส่งนี่คือเอากล่องไปเลย 93.2 คันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน 91.8 ถ้ามันเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วหน้าตาใหม่แล้วเนี่ยแก้มซ้ายแก้มขวามันจะตรวจได้นะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นไฟเบอร์มันตรวจไม่ได้ Ford Raptor V6 3,000 ปี 2022 16,000 กว่ากิโลสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงาน
ฮัลโหล
1,529,000 บาท ฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งฟรีจัดฟรีโอนจ่ายเงินดาว
ว่า
170,000 บาทผ่อนเดือนละ
ไลฟ์อยู่
22,000 กว่าบาทท่านได้เป็นเจ้าของรถ397 แรงม้าคันนี้
ครับ
อ้าวขึ้นไปดู
ใช้เงิน170,000ผ่อน 22,000 6-7 ปีผมบอกเลยได้รถแบบนี้ไปขับ
แล้วดู เบาะนะ เบาะสวยมีกันรอยกันรองไอเศษวัสไอเศษฝุ่นให้เรียบร้อย แน่นอนเลยอย่าเพิ่งขอเช็คก่อน เนี่ยตรงนี้ที่ดึงแน่เลยเนี่ยความรู้สึก นะครับอ้าวคันนี้สวยๆเลยฟิล์มเบาฟุ้งติดมาให้เรียบร้อย 20,000 กว่า 5,000 กว่าบาทและทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้คนตังเหลือ บางทีคนใช้ Ford Raptor อาจจะโดน Raptor เบนซินอาจจะโดนกระบะ แต่งซิ่งสายโหลดควันดูพ่วง อยากลองวิชาเขากลัว397แรงม้าเนี่ยยังไงมันก็นำขาด
มันโดนอยู่แล้วคือไปเนี่ยมันโดน
ดู จริงเขาถูดิ กล่องคันเร่งไฟฟ้าพร้อมบวกพร้อมลบพร้อมลุยตลอดเวลา
ไหนๆมาแล้ว
ตอนนี้อีก30,000ไม่ชอบบอกนะเดี๋ยวผมแกะเอาไปใส่รถผมได้
ผมอยากได้นะ
30,000 กว่าบาทดูแผงข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ Alcantara มือเปิด เรียบร้อยนะครับ โลโก้ scuff plate อยู่ครบทุกอย่างเบาะเป็นกึ่ง bucket seat หน้าโดดด้านคู่หน้าดูเลย คือมันต้องเป็น bucket seat เพราะอะไรเวลาเข้าโค้งมันจะได้อยู่ทีมงานขึ้นดีกว่า ไม่ได้ครับ
คู่มือมีครบสบายใจได้นะครับแบบนี้ book service มีพอร์ต
ดู
เฟอร์พอมาน
ไล่ก่อนเลย
ไล่ก่อนเลยดีฟ้า
ไล่ก่อนเลย พวงมาลัยนะมี center เรียบร้อยมือจับกระชับมีสัญลักษณ์แรปเตอร์
นี่ขอกลับตรงนี้ก่อนขออนุญาตปิดเลขทะเบียนเดิมไว้ก่อน 1,529,000 V6 BI-TURBO ผ่อน 17,000 เอ้ยดาว 170,000ผ่อน 22,000 นี่ลูกค้าทะเบียนเลข2ตัวเลขสวยๆเลยเดี๋ยวผมปิดแค่นี้ สวยๆ 16,000 โลสวยแน่นอนสวยแน่นอน
อ่ะ ผ่อนเดือนละ 22,000 บาทใช้เงินดาว 170,000ข้อแตกต่างระหว่างเบนซินกับดีเซลนะครับพวงมาลัยเหมือนกันแต่สิ่งที่ดีเบนซินมีเพิ่มขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ ปรับเสียงท่อ นี่
เบาหน่อย
ปรับเสียงท่อนะครับดีเซลไม่มีนะ ปรับเสียงท่อโหมดท่อไอเสียโหมดไอเสียไม่มีเบนซินไม่มีอย่างที่สองช่วงล่างครับตรงนี้ทีมงานถ่ายตรงนี้ นี่เนี่ยแล้วก็นี่เป็นโหมด normal sport off road อันนี้คือเฉพาะเบนซินเท่านั้นนะเพราะมันเป็นโช้คไฟฟ้าเครื่องเสียง B&Q
ครับ
นะครับอันนี้แตกต่าง
แตกต่าง
นะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับโหมดทะโลเซงทะโลทราย
ทะเลทรงเป็นไง
เรียบร้อย มันคล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆทะเลทราย
อ๋อมันจะดีฝ่าหรือมันแรงฝ่า
มันจะดี มันจะแรงกว่า
อ๋อทะเลทรงเหรอ
ถูก
อ๋อ
แล้วเกียร์ paddle shift ให้เรียบร้อยหน้าจอใหญ่ๆตามสไตล์ฟอร์ดคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์
คือไอออฟผมบอกว่านะไอ option ไอ สมรรถนะออปชั่นบอกไม่หมด ลูกค้ากดดีกว่าว่า FORD RAPTOR V6 ผม พูดได้เลยนะ ผมไม่เคยได้ยินใครพูดว่า
ขับไม่ดี
Ford ตัวนี้ขับไม่ดี ผมได้ยินอย่างเดียวว่ามันขับโคตรดี แต่มันกินน้ำมัน
ก็ธรรมดา
มันธรรมดา มันต้องยอมรับมัน
แต่คุณหารถราคาหารถ397แรงม้าในราคา1.5 ล้านไม่ได้แล้ว ที่มาจากโรงงานไม่มี
แม่งแรงม้าขนาดนี้แม่งก็น้องซุปเปอร์คาร์แล้ว
แล้วดู ผมชอบ ดูนะ เข้าเกียร์ D อันนี้เขาเรียกเกียร์ อะไรวะทีมงานลืมว่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องนึกออกลำบากก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันต้องนึกดี blind spot มีเรียบร้อยดูนะผมเปิดประตูนะอันนี้ผมเข้าเกียร์ D นะผมเปิดประตูปั๊บเกียร์จะเลื่อนไปเลย นี
เป็นโหม
่
ด safety นะ
นี่เป็นโหมด safety ให้เรียบร้อยนะครับ
1529ผ่อน 22,000 ดาว 170,000 ฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่บ้านนะมารับมาจำ 2,000 ซื้อเงินสดมาจำ30,000ส่วนที่เหลือรับหน้าบ้านไม่สวยไม่ต้องรับรถ ซื้อสดไม่แวตมีเล่มพร้อมคันนี้เหลือไปปิดไฟแนนซ์อย่างเดียว
ทีมงานลงหน่อยเดี๋ยวออกเอียสให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ออกโอ๊กออกโอ๊ก
ออกโอ๊กออกโอ๊กแบบ
ออกโอ๊กออกโอ๊กอ่ะเดี๋
ยังไงมันอดไม่ได้อยู่แล้ว
ยวไปรอเดี๋ยวเปิดกระจกหน่อย
เปิดกระจกหน่อยเอาเดี๋ยวโจดโหมดบาจาเลย
อ่ะเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวงี้เดี๋ยวให้ดูว่ารถกระบะอะไรที่มันออโต้แล้วมันทำได้แบบเนี้ย397แรงม้าเนี่ย
นี
นี่่
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
พอแล้ว จบเลยป่ะ FORD RAPTOR เบนซินรถใหม่ป้ายแดง1.97 ล้านกว่าวันนี้เหลือ1,529,000 ดาว 170,000ผ่อน 22,000 สีเดิม หายไปกว่าป้ายแดง 400,000 สงสัยก็ดูวนรายละเอียดของเรา ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่โอ๊ต
โทร 094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 โอ๊ตอาร์ตเจ้าของโชว์รูมพร้อมบริการครับผม
อย่าลืมนะไปส่งแล้วไม่สวยไม่ต้องรับรถ
สบายใจเลย
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ